สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลิน ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้จะพาชมบรรยากาศครับผมเบื้องหลังการเตรียมอะไรของศิลปินนะครับเนาะ ชมบรรยากาศรอบๆพี่น้องชมบรรยากาศเบื้องหลังแสงทองฟินแลนด์นะครับ ว่าประเทศแบบใดพี่น้องมาชมบรรยากาศร่วมกันเลยครับผม ครับพี่น้อง มาลัยเราจะไว้ตรงนี้ครับผมมาลัยเราจะไว้ข้างๆเป็นซุ้มมาลัยเลยครับ เอาไว้กับแม่แอนครับคือว่าไฟมาไล่พี่น้องสร้างมากับแม่แอนคือว่าเป็นฝ่ายมาลัยครับผม ก็จะคุยกันตลอดว่าจะคล้องตอนไหนเวลาไหนนะครับเนาะนี่ครับผมมาลัย ของต้องเต้ยรังสิมันครับผม ต้องเต้ยรังสิมันครับบ้านฮักต้าแก้บนะครับเนาะขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณบ้านฮักทุกๆบ้านครับอันนี้น้องแม่นมแคมปัสครับผม แม่นมแคมปัสอันนี้ แคทมี่พี่น้องของแคทมี่ โอ้มาลัยปังมากนี่คือเบื้องหลังนะครับการคล้องมาลัยครับผม มาการคล้องมาลัยนะครับเนาะ
อุ้ยบอกไปทั่วที
เป็นของเต้ยรังสิมันพี่น้องเต้ยรังสิมัน
ไม่มียาพิเศษเลยมันเป็นป้า
สุ่มมาลัยพี่น้องเออสุ่มมาลัยครับ มาลัยบ้านฮักแคมปัสครับผม บ้านฮักแคมปัส
โกโกเกอยู่เด็กพี่
จะเป็นของพี่หนิงทินกร FC อุดรครับผมพี่หนิงทินกร ครับ มาลัยเราเยอะ เราจะเอามาลัยไว้ตรงนี้นะครับรอคล้องนะครับผมครับมาลัยของแม่แอน ช่างน้อยก็จะว่าอันนี้เป็นมาลัยของอาจารย์นักดนตรีของพี่หมีก็อยู่ที่นี่ครับนี่ของพี่หมี ครับผม
ให้สนมแพรลีกับตาตาไปนั่งดิ
อาจารย์นักดนตรีครับผมนี่อาจารย์นักดนตรี
เสด็จพี่คืออาการ
นี่เป็นมาลัยคู่ครับผมเราจะเตรียมไว้แบบนี้ครับพี่น้องคือว่าการเตรียมคล้องมาลัยนะครับเนาะ นี่วินเนอร์ของวินเนอร์ครับผม บ้านฮักวินเนอร์นะครับเนาะ
ได้รถจะนั่งมาแล้วเรียบร้อยก็ถามว่าไปค่ะ
พี่
ว่าไหนน่ากินน่าอยากมาฝากเนี่ยพ่อ
นี่ครับพี่น้องมาลัยเฮาอยู่สิละพี่น้องมาลัยเฮาครับ มาลัยเราจะอยู่ประมาณนี้คือว่าอยู่หน้าเวทีเลยครับผมครับมาลัยเราหน้าเวทีเลย คือว่าเราจะเตรียมอะไรคือว่าของผ่านแม่แอนมาผ่านช่องน้อยมาเราก็จะมารวมกันแบบนี้ครับผม มารวมกันไว้เนี่ยคือว่าของน้องเต้ยรังสิมันครับผมนี่ เราก็จะมารวมกันไว้ให้จังสีพี่น้องเนี่ย มารวมกันไว้เพื่อว่าลอกคลองทีเดียวครับผมมารวมกันไว้ลอกคลองทีเดียวก็เหมือนของวินเนอร์ของน้ำตาลนี่ครับผมครับ ครับผม มารวมไว้รอคล้องทีเดียวแล้วครับเนาะรอคล้องครั้งเดียวอันนี้ผ่านแม่แอนมาแล้วครับของบ้านฮักวินเนอร์ครับผม
หาหลายขึ้นแน่
บ้านฮักวินเนอร์นะครับเนาะ
อีหลีติลูก
นะกำลังเรียนลำเรื่องเงาะป่าครับผมภาค2ครับผม
ศรีละท
นี่แหละครับพี่น้องเบื้องหลังความยิ่งใหญ่อลังการเบื้องหลังของแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะนี่ครับ เราจะทำแบบนี้พี่น้องเบื้องหลังนี่คือเบื้องหลังครับแบบนี้นะครับอันทางนั้นก็จะเป็นด้านกับข้าว ของทีมงานนะครับเนาะอันนี้เป็นมือกล้องครับผม
ภาษามีความสามารถรักษาองค์เหนือหอได้อีหลี
กับข้าวทีมงานครับผม อันนี้เป็นมือกล้องนะครับมือกล้องนะครับมือกล้อง
รจนา
เป็นเบื้องหลังถ่ายเบื้องหลังไว้ให้ FC เบื้องเล็กๆน้อยๆครับผม เรื่องหวังเบื้องหลังความสำเร็จของแสงทองฟินแลนด์เบื้องหลังความยิ่งใหญ่อลังการครับผม
ภาษาสียอมบ่
ครับ นี่แหละครับพี่น้อง
เอา คันสั้น เจ้าอย่ารอช้า เดี๋ยวถ้าอาการจะหนักไปกว่านี้ ลงเบิ่งกันนะรจนา
อะไรพี่หมี
เนี่ยเอาสายเข้าเนี่ยเอาลงวะ
ในนามแสงทองฟินแลนด์
เดี๋ยวไปเอาสากลงกันพี่น้อง เรื่องเสียแล้ว
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เดี๋ยวไปเอาฉากลงกันครับผม ครับผมเมื่อกี้ก็ไปยกฉากครับผมโซฟา ติสาพระราชาพระนอนเหรอพี่กี้ครับผม เฮ้ยไม่อะไรเลย ตอนนี้ก็จะลุยคล้อมอะไรแล้วครับทีนี้คล้อมอะไร เป็นวันเกิดของพี่หมีนะครับเมื่อกี้นี้ได้เป่าเค้กครับผม เตล่าพี่น้องเตล่าวันนี้
เรียนช่วงสุดท้ายกับที่นี่อีกเด้เชื่อเขาอีก โอ้บอบอบอซีโดดพี่เนอร์พี่ภาคสามบอสั่น สงสัยจะเรียนเป็นว่าป้าอีก
ครับผมเตลาแล้วครับจบแล้วครับผม SF ชิวขับต่อเลยครับ รอบหน้าแจกลงสีเลยพี่น้องเด้อลงสีพยการพี่น้องรอบหน้า พร้อมข้าวดึกกระสอบพี่น้องฟ้าจับจอง รอบหน้าฟ้าจับจองเด้อ FC ลงสีหนึ่งเครื่องพร้อมข้าวหนึ่งกระสอบพี่น้อง เราเดี๋ยวบ้านดาวดาวพลาดไปแล้วครับผม มาไล่กะส่งให้อาจารย์นตีแล้วครับผมนะครับมาไล่ยนดานาครับผมมาไล่ให้อาจารย์นะไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์นะคนแจกนะครับโยน ดูกีตาร์นะครับผม ครับผม ไล่เตยลาเสร็จแล้วนะครับมาส่งเก็บของให้พี่ดิ้งครับพี่น้องเก็บอะไรเก็บชุดครับผม เก็บชุดให้ทุกพี่ครับผมพี่ดิ้งทินกรนะครับเพราะว่าพี่ดิ้งเขาจะเดินทางกลับในคืนนี้เลยครับพี่น้องเตยลาเสร็จแล้วเขาก็เดินทางกลับเลยครับผม พักผ่อนครับพี่น้องก็ เลยค่อยๆกลับไปแล้วพี่น้อง เตยลาเสร็จแล้วลงจากเวทีก็จะเก็บของให้ลูกพี่ครับผมวันนี้เดินทางกลับคืนนี้เลยครับผม จบแล้วพี่น้องจบแล้วครับมือกลอง <laughs> ทีมกล้องเราไลฟ์จบสดแล้วครับผมประมาณนี้พี่น้อง นี่คือเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังการทำงานเป็นระบบครับพี่น้อง ครับผม กำลังเก็บภาพรอๆสวยๆพี่น้อง ในน้องเอ็ม มาเร็ว มาเร็วอนุมัติเราครับผม ชาวล็อกพี่น้องชาวล็อก SF ชิวขับ FS ชิวขับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูมาลัยพี่น้องมาลัย มาลัยเฮียมาลัยเฮียจัดเต้ มาลัยมาลัย นี่ครับมาลัยมาลัยที่ผ่านผมมานะครับคนละ100อาจารย์นักเตีย10 คนพี่น้อง เลิศมากเลิศมาก
เอาอะไรทำไม่ได้
อันนี้ อาจารย์นาก็ให้เรียบร้อยแล้วครับผมทุกคน10 คนที่ผ่านช่องได้มา คนละ100คนละ100รอบหน้าให้หลายเอาก่อนแล้ว รอบหน้าให้มาเยอะ
อะไรว่าเป็นอาหารไหมหลอดไหมเมื่อมันอันปีใหม่อึดมัวอาหารเนี่ย
<laughs> เจ็บอย่างทั้งเศร้าอยู่พี่บอก เจ็บเครียดทั้งเศร้าแล้วปีไม่พี่น้อง <laughs> นี่แหละครับผมความมวลความเสื่อของเขาจบแล้วพบกันในตาลายที่39พี่น้อง เราจะแจกลงสีหนึ่งข้าวลงสีหนึ่งเครื่องแล้วก็ข้าวหนึ่งกระสอบครับผมมันจะกัดเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ ครับเก็บกล้องเก็บสายครับผม อาจารย์สันก็เก็บเครื่องมือพี่น้องเก็บสายไฟสวัสดีครับอาจารย์สัน เก็บสายไฟพี่น้องวันนี้ ยันฝนตกหันฝนเลี้ยงมาหันพี่น้อง <laughs> ฝนเลี้ยงมาหันเนาะ ครับพี่หมีนันทิดาก็ตำส้มตำ ครับพี่น้อง เราจะทำประมาณนี้ครับพี่น้องแล้วมาตำกินเองบุฟเฟ่ต์แล้วครับผมบุฟเฟ่ต์เลย พี่หมีนันทิดาตำส้มตำอยู่ครับผม บรรยากาศ มวนซืนหัวแซวพี่น้องมวนแห้ง เลิกล่ำแล้วก็ตำหุงส่วนกินพี่น้องวันนี้มันมวนครับผมบรรยากาศ ทีมหางเครื่อง พอตู่เพื่อนก็นั่งพักผ่อนครับผม นั่งพักผ่อนเก็บกล้องแล้วเพราะว่าฝนมันลิ่นพี่น้องเก็บแล้วฝนลิ่น ฝนลินฝนลินนะครับเนาะ ฝนลินฝนลิน โอเคพี่น้องโอเคนะครับเนาะโอเคครับ ครับผมนาริตะไลฟ์ครั้งที่38ก็จบลงแล้วนะครับมวลแห้งพี่น้อง ชมบรรยากาศการเตรียมอะไรบรรยากาศเบื้องหลังความสำเร็จเบื้องหลังความยิ่งใหญ่อลังการของแสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้อง เบื้องหลังความมวลซืนนะครับเนาะพบกันที่นาริตะไลฟ์ครั้งที่39แล้วพี่น้องเด้อ เตรียมตัวเฝ้าซื้อตั๋วบัตร100 บาทเฝ้าซื้อเฝ้าจับจองหน้าห้านพี่น้อง เฝ้าซื้อตั๋วมาก่อนได้รุ่นก่อนพี่น้องได้ลุ้นลงสี พ่อก้านหนึ่งเครื่องและข้าวหนึ่งกระสอบนะครับเนาะ แล้วก็รางวัลเท่ากับหลากหลายคือเก่าฝากด้วยพี่น้องเด้อลงสีหนึ่งเครื่องข้าวหนึ่งกระสอบพี่น้องฝากด้วยพี่น้องเด้อ ตั้งแต่ย้ำยังอยากให้ FC ได้พี่น้องอยากให้ FC ได้ อยากให้ FC ได้ครับผม โอเคพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็สวัสดีขอกล่าวมาสวัสดีครับ